สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องการวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนที่หน้า 121 เลยนะคะ หน้า 121 ค่ะ 11.2 การวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานค่ะ เราไปดูที่พัฒนาความรู้กันเลยนะคะนักเรียนดูนะคะ อันนี้คือไม้ไอศกรีมนะคะ ไม้ไอศกรีมนะคะ ในที่นี้นะคะเขาใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานก็คือคลิปค่ะ คลิปหนีบกระดาษนะคะ ไม้ไอศกรีมค่ะ ยาวเท่ากับ 1 2 3 4 ค่ะ คลิปหนีบกระดาษ 4 อันนะคะกำหนดให้นะคะคลิปหนีบกระดาษนะคะ ยาวเท่ากับ 1 หน่วยนะคะ ดังนั้นค่ะ ไม้ไอศกรีมยาว 4 หน่วยนั่นเองค่ะ ในที่นี้คือคลิปหนีบกระดาษนะคะ เป็นหน่วยวัดความยาวที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะกำหนดให้นะคะ เส้นสีเหลืองๆนะคะ แถบสีเหลืองๆแทนด้วยความยาว 1 หน่วยค่ะ เราไปดูค่ะ กล่องดินสอยาวกี่หน่วยคะ 1 2 3 4 5 นะคะ แสดงว่ากล่องดินสอยาว 5 หน่วยนั่นเองค่ะ กล่องสีค่ะ กล่องสีไม้ยาวเท่าไหร่คะ 1 2 3 นะคะ แสดงว่ากล่องสีไม้ยาว 3 หน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ กล่องสีน้ำยาว 1 2 3 4 5 6 ค่ะ กล่องสีน้ำยาว 6 หน่วยนั่นเองค่ะ และกล่องสีเทียนค่ะ ยาว 1 2 3 4 5 ค่ะ แสดงว่ากล่องสีเทียนยาว 5 หน่วยนั่นเองค่ะ และนักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะว่าอะไรยาวที่สุด อะไรสั้นที่สุด และอะไรยาวเท่ากันคะ เราก็ไปดูที่ตรงนี้เลยค่ะจำนวนตรงนี้นะคะ ในที่นี้ตัวเลขอะไรเยอะที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ 6 นั่นเองนะคะ แสดงว่ากล่องสีน้ำค่ะยาวที่สุดนะคะ และอะไรสั้นที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ กล่องสีไม้นะคะ สั้นที่สุดเพราะว่า 3 เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดค่ะ และอะไรยาวเท่ากันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ กล่องสีเทียนและกล่องดินสอนั่นเองค่ะ เพราะว่ายาว 5 หน่วยเท่ากันนั่นเองค่ะ หน้าต่อไปค่ะกำหนดให้แถบนะคะสี แถบสีฟ้านะคะ แทนความสูง 1 หน่วยค่ะ จะมีชื่อคนชื่อว่าแตงต่ายชื่อเหมือนคุณครูเลยนะคะโต้งและก็ตามค่ะ แตงสูง 4 หน่วยนี่คนนี้นะคะ ชื่อแตงก็ 1 2 3 4 ค่ะ แสดงว่าแตงสูง 4 หน่วย ตายสูง 6 หน่วยค่ะ 4 แล้วก็ 5 6 นะคะ คนนี้ก็สูง 6 หน่วยนั่นเองค่ะ โต้งสูง คนนี้นะคะ โต้งสูง 3 หน่วยนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ 3 6 4 นะคะ ตามสูง 4 ค่ะ 4 หน่วยเหมือนกันเลยนะคะ นี้นักเรียนสามารถบอกได้ไหมคะว่าใครสูงที่สุด ใครเตี้ยที่สุด และใครสูงเท่ากันค่ะใครสูงที่สุดนะคะ ใช่แล้วค่ะ ใครคะต่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่าต่ายสูง 6 หน่วยค่ะ ใครเตี้ยที่สุด คนนี้นะคะก็คือโต้งนั่นเองนะคะ เพราะว่าโต้งสูง 3 หน่วยนะคะ และใครสูงเท่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ แตงและตามนั่นเองนะคะ เพราะว่าสูง 4 หน่วยเท่ากันค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะกำหนดให้แถบสีเขียวนะคะ แทนความยาว 1 หน่วยค่ะ เราไปดูนะคะ อันนี้คือรถไฟนะคะ รถไฟก็จะมีหน้าอะไรบ้างคะ หน้าหมี หน้าช้าง หน้าเสือ และก็หน้าสิงโตนะคะ รถไฟหมียาวกี่หน่วยเอ่ย เราก็ดูเลยค่ะ ปัดลงมาเลยนะคะ ตึ๊ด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 เท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6รถไฟหมียาว 6 หน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ รถไฟช้างยาวเท่าไหร่คะ ตรงนี้นะคะไล่ลงมาเลยค่ะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 ค่ะ รถไฟช้างนะคะ ยาว 5 หน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปรถไฟเสือค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ 7 หน่วยนั่นเองนะคะ และรถไฟสิงโตค่ะ ยาวตรงนี้นะคะ คือเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 1 2 3 4 5 ค่ะ รถไฟสิงโตยาว 5 หน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะกำหนดให้แถบสีฟ้านะคะ แทนความสูง 1 หน่วยค่ะ จะมีตึก A ตึก B ตึก C และตึก D นั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ตึก A สูงกี่หน่วยคะ 1 2 3 4 5 นะคะ แสดงว่าตึก A สูง 5 หน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะตึก B ค่ะ ตึก B สูงกี่หน่วยคะ 5 แล้วก็ 6 7 นะคะ เราก็นับต่อไปเลยนะคะ แสดงว่าตึก B สูง 7 หน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปตึก C ค่ะ ตึก C สูงระดับเดียวกันกับตึก A เลย แสดงว่าตึก C สูงเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 5 หน่วยนั่นเองนะคะ และตึก D ค่ะ ตึก D สูงเท่าไหร่คะตรงนี้นะคะ ตึก D 1 2 3 4 ค่ะ แสดงว่าตึก D นะคะสูง 4 หน่วยนั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ การวัดความยาวหรือความสูงนะคะ อาจใช้สิ่งต่างๆ ที่มีความยาวเท่ากันมาเป็นหน่วยวัด ซึ่งเป็นหน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ หรือการวัดความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆนะคะทำได้โดยวัดจากปลายข้างหนึ่งไปยังปลายอีกข้างหนึ่งของสิ่งนั้นๆค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหน้า 74 ถึงหน้า 76 มาส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ